เด็กชายตัวน้อยเหงื่อแตกเต็มหัวตั้งแต่เกิด เพราะเขาพบว่ามีแม่เลี้ยงถึง สามสิบเจ็ด คน และแต่ละคนก็โหดเหี้ยมกับเขามาก ทุกครั้งที่สอบเขาทำได้แค่หนึ่งคะแนน เพราะลูกของแม่เลี้ยงทำได้มากสุดสองคะแนน เพื่อเอาชีวิตรอดจนถึงอายุ สิบแปด ปี เผยหลิงจึงต้องพยายามอยู่รอดแบบเต็มที่ สาวใช้ของแม่เลี้ยงเอากระโถนมาครอบหน้าของเขา แต่เผยหลิงกลับแอบหัวเราะข้างหลัง เพราะเขารอดชีวิตมาได้อีกวัน โชคดีที่วันเวลาอันน่าอดสูนี้กำลังจะสิ้นสุดลง หลังจากพยายามมานานถึง สิบแปด ปี เขาก็สะสมหินวิญญาณครบ สามร้อย ก้อนเพื่อปลุกระบบได้สำเร็จ ปิ๊ง เสียงแจ้งเตือนจากระบบดังขึ้น ข้อมูลจำนวนมากล้อมรอบตัวเขาทันที แต่ในวินาทีถัดมาระบบกลับเป็นของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อเห็นหน้าตาระบบที่เก่ากว่าอายุของตัวเอง เผยหลิงถึงกับตกตะลึง แต่ถึงจะเก่าไปหน่อย ยังไงมีดีกว่าไม่มี ระบบแสดงว่าคัมภีร์กระดูกหักเป็นวิชาที่เขาฝึกได้เพียงอย่างเดียว เป็นวิชาสืบทอดจากตระกูลเผย หากฝึกจนเชี่ยวชาญจะสามารถฉีกเสือเป็นชิ้นได้ด้วยมือเปล่า แต่เมื่อเขาเห็นระยะเวลาที่ต้องฝึก เขารู้สึกไม่ชอบมาพากลทันที เพราะระยะเวลาสั้นที่สุดยังต้องใช้ถึงสิบปี